หลวง ยืนอยู่แคมของเลี้ยวมองไปภาคทางขวา หัวใจอ้ายยังหมดมัวคิดถึงดอกบัวที่พวงบานเบ่ง อยากจะไปหา น้องแก้วตาด้วยตัวอายเอง คิดถึงมือคืนวันเพ็งใจหอนเพลงคิดถึงจริงแท้ โอ้ดวงน้องลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมา หากน้องเจ้าบ่ลืมลาน้ำปีหน้ามายามไอ้แน่ มือบุญธาตุลวงเชิญพุ่มพวงไปห่วงแผ่นแผล จะพาน้องไปหยอดสีแผลจะพาน้องแพ้อยู่บนธาตุหลวง
ช่วงนี้อยู่ในรอบเหมาครับฝ่ายป้องกัน เบ้กันแล้วกันนะครับชายชนะฟรีดัมแมนครับ พิเศษสาวโสดหน้าเวทีครับพิเศษ ทีมงานฝ่ายป้องกันครับ
สองรอบเลยครับผม
นี่รักไว้ที่ใจ มันอ่อนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวเจอรักสามเศร้า เหมือนไฟตกเตา ยิ่งหนึ่งใจสอง เจอบ่อยครั้งผิดหวังหลายอย่าง มีทุกข์มากไม่อาจลอยปวดสมองหัวใจลอยลอย จนเป็นละคนนี้หมดน้องจนเป็นละคนนี้หมดน้องใจลอยคือเมฆไหลอองให้ลมเช็ดปวดรวดเอามาแล้วพี่เพชรเอา พี่จ้องจนรักพักใจและรักที่ไอเอาอย่างแม่จังอิสระอยู่อย่างทุกวันและดีขึ้นวันอันวันนี้วันวันไม่เป็นน้องน้อยในกอง ไอ ความรักน้ำใจอายเขาวันนานแล้ว โอ้ยก็ดวงแก้วแต่แล้วจำต้องผ่านไป เพราะ อายโอ้น้ำที่เขามา ทุกวันฉันไม่มีใคร จะเป็นนายบังคับบัญช ไปใส่แล้วบ่มีไผอาไปใส่แล้วบ่มีไผอาไอ้ของไผเอิ้นคือเก่าบ่เอาดอกไปนั่งสาวโอ้ยเมาแล้วก็เป็นนอนเกิดเอาเตือนใจความรักของไอไม่อยากจะรู้สักทีนั้นคือศัตรูฉะนั้นแต่กลัวเป็นเสียทีไม่ใจสมองที่ทุกวันก็มีทำมากินแต่แม่พลิกพื้นดิน ไม่เป็นดินทองไม่มองหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะเบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแอบก็ยังเมาที หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับ ผู้หญิงบาง คน อดทนกับความใจ อดทนกับความเจ็บ หัวใจคิดอ้อมเบื่อตกคือเอียงเอียงนอนบนเดี๋ยวดีดีบ่มีบ่มาราศีอังบ่มาเจหัวใจบ่เพชรทำใจบ่ได้ นอนเลียแพ้ไทยให้มันเปื่อ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุก ทุกบัตรทุกเบอร์ที่เหมากันเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ขอมอบ เงินรางวัลให้กับนางรำก่อนนะครับ บอกว่าจาก ทีมงานร้าน ดาวทองนะครับผม
แต่เป็นนางรำบ่
กระแสครับขึ้นมอบเลยครับนางรำครับนางรำนะครับรับรางวัลก่อนนะครับจากร้านดาวทองนะครับ คนละหนึ่งล้านบาทนะครับผมโอ้ย
ป้า
โอ้คนละร้อย โอ้ยกับมันรับมุกไปเนาะ
เอาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเพิ่นเนี่ย คันได้เวลากับไปต้องเขาไปกราบพระธาตุซะก่อนครับเพราะเป็นข้าเจ้าขายอยู่หลายใบเตือนอยู่ครับ เสือจากคนละสองสามใบอาจจะสิบสองล้านก็ได้ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณร้านดาวทองด้วยนะครับขอบคุณนะฮะ
เหลือกันท้อง
เหลือสองร้อยให้ใครครับ ให้ใครครับ เอาว่าไปไหนผมบอก โอ้ย หมดโอ้ยน้องข่อยโอ้ย เอาแบ่งครึ่งกันเด้อสองร้อยนี่
ครับผม
คนละห้าสิบ โอ้ยจะไม่ตัดพี่น้องเลย
เอาแตกมา
นะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนุกสนานในค่ำคืนนี้นะครับผมนะฮะ และรอบนี้นะครับขอจัดให้เจ